นี่นะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ระเบียงห้อง แล้วก็ แผนที่จะเล่นทูบและเล่นกิจกรรมทั้งหลายหมดเลยจ้า เพิ่งขึ้นบอลลูนจบฝนตกเลยจ้าทุกคน จะทำไงดี แย่แล้ว
คนนั่งริมน้ำเมื่อคืนนะทั้งคืนเลยถึงสอ่งยามเนี่ยกว่าจะเข้า
ใช ผาหนำไซก็คงไม่ได้ขึ้นแล้วแหละทุกคน ฮ่าพลาด
ไม่เป็นไรเตรียมใจไว้แล้วไง
แล้วก็ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจเพราะจริงๆก็ไม่ค่อยอยากขึ้นหรอก <laughs> เหนื่อย แต่บอลลูนก็ประทับใจนะเพื่อนๆดีมากเลย ควรจะต้องโดนสักรอบนะเพราะว่ามันมีไม่กี่ประเทศนะที่มีบอลลูน
แล้วก็รู้สึกจะคุ้มนะมีความรู้สึกเขา ก็ทำงานเป็นทีมหลายคน
ดีมาก
ขึ้นที่อื่นก็แพงกว่านี้เนาะ ถือเชื่อที่เรียกว่าถูกใช่ไหม
ใช่ดีมากเลย
แล้ววิวก็สวยมากด้วย มีภู
ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปหาของกินกัน น่าจะพอเดินได้อยู่ นี่บรรยากาศนะ ดีมากเลย ว้าว เดี๋ยวเราเดินไปหาของกินกันดีกว่า
เปิดแล้วบอ ยังบอเปิด
วันนี้เปิดยัง
โอเคร้านนี้ก็ได้ทั้งนั้น
นี่
ไปร้านนี้ก็ได้พี่เกียจเลือกแล้วหิวแล้ว
ร้านนู้นเหรอ ไม่เปิดเหรอ
เออ
อ้าว
หวังว่ะ
ร้านนี้ตอนแรกจะไปกินร้านนี้เขายังไม่เปิดนะ เลยต้องไปกินร้านนี้ก่อน
เขาเปิดหรือยังร้านเนี้ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มันไม่อาหารตามสั่ง
ได้หมดเลย มีโจ๊กมีอะไรด้วยน้ำสั่ง
เปิดแล้วบอ เปิดแล้วบอ เปิดแล้วเปิดแล้วนั่งเลย นั่งข้างหน้าใช่ไหม
ไงได้ไหมอุ่น
หน้าดีกว่าไหม หนาวเหรอ
ไปข้างใน
ดูบรรยากาศด้วย
ข้างในมันมืดไง
อ๋อ
น่าอยาก
มะพร้าวสด
ไปนั่งในเหรอ
หน้าก็ได้
เฮ้ย
มืดสว่างดิ
มีปลั๊กเสียบด้วยจะชาร์จเชิญนั่นน่ะ
อ๋อ โอเค เราเลยมากินร้านนี้แทนร้านอะไรไม่รู้
พาราไดซ์
พาราไดซ์ ร้านพาราไดซ์ ร้านนี้เขาก็บอกว่าใช้ได้อยู่ อาหารก็นี่เลย ตามนี้
กะเพรากุ้ง
น่ากินอยู่นะอันเนี้ยของกุ้ง
เรียกเป็นจอก
เอาอะไรน้ำเปล่า
ฝนเลิกตกแล้ว
อะไรอ่ะเบียร์
กินเบียร์แต่เช้าเลยเหรอเออดีดิ
ไม่ใช่ มีอาหารเช้านะ breakfast
เฮ้ยเปิดของฝรั่งด้วยใช่ไหมฝรั่งเขาก็กินเรียก
เมื่อกี้เราสั่งกะเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็กะเพรากุ้งไข่ดาวแล้วก็ข้าวหมูกรอบ นะ เดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง ร้านนั้นก็ยังไม่เปิดแต่ปิ้งไก่แล้ว
นี่ที่ตั้งใจมากินใช่ไหม
ใช่เห็นคนรีวิวเยอะร้านโอลาโอลาลา
โอ้ลาล่ะ
แต่วันนี้เรากินพาราไดซ์แทนร้านพาราไดซ์ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
เขามีโรงแรมไม่ใช่อะไร มีห้องพัก
ข้าวหมูกรอบ
คุย
เป็นไง
รสชาติดีไหม
ใส่ซอสพริก เป็นไง ไหนชิมสิ
อ๋อแต่เขาใส่ซอสพริกมาให้แล้ว
ไม่มีคอมเมนต์หรอ เปรี้ยวๆ มันอยู่ที่ซอสก็เหมือนหมูกรอบเมื่อวานอ่ะ หมูกรอบอันเดียวกันเลย
อ่านี่จ้ะ นี่ดูกะเพรากุ้งด้วยเหรอ
อืม
เอาไม่ดูเหรอคะดูไหมเห็นไหม แล้วก็โปะมาด้วยไข่ดาวให้แล้วก็กะเพราหมูไก่เออหมูกุ้งก็เยอะเหมือนกัน
ก็คือลองกินเนี่ยโอ้กุ้งตัวใหญ่อยู่
ดีแล้วที่เป็นกุ้งตัวใหญ่มา แล้วข้าวเผ็ดค่ะ
อืม
ไม่แม่ก็มีพริกไปดิพริก บอกว่าเอาพริกนี่มาพริกตัว
ที่นี่เผ็ดนะ
ไม่จะเผ็ดแต่เขาเป็นทำแห้งแม่รู้แล้วพริกเขาว่าเป็นพริกแบบเหมือนพริกกะเหรี่ยงอะ เราทำแล้วก็แห้งๆมาให้
ถ้าเทียบกับบ้านเราเป็นไงบ้างกะเพรา
ก็รสชาติดีนะแต่ก็ออกจะเป็นมันๆไม่แบบจัดจัดจัดของเรา อะไร ทำกินให้เธอกินได้นะ
อันนั้นคือข้าวหมูกรอบ เป็นไง หน้าตา
ว้าวว้าวเลย เออข้าวเขาดี
เรือของเรานะกะเพราไก่ยังไม่ได้ทันที
เราก็ต้องกินแบบหลากหลายจะได้รู้ว่าอะไรหรอก
นี่ทุกคนไข่ดาวไม่สุกด้วย อืม
เขาบอกว่าครอบครัวทำไปยิ้มไป วิถีชีวิตของอารมณ์ดีแบบ
ชิมดูหน่อยชิ
วันที่ฝนตก นอนยาวไป
อืมไปไหนไม่ได้เลย
ธรรมดา6 โมงก็ปิดร้านอ่ะอันนี้ยาวไปเลย เหมือนว่าไม่มีบ้านมีเมือง
โอ้ยมาเที่ยวนะ
จะกลับวันนี้ก็บอก
กลับพรุ่งนี้ไปมื้อพรุ่งนี้ไปหลวงพระบาง
โอ้ ซื้อตั๋วอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อย
ได้ได้ ดีเลย
แต่จะไปเที่ยว แถวนี้มันได้ไปไหนเลยนี่ฝนตก
อร่อยไหมจ๊ะ
ก็
รสชาติผมไม่ได้เป็นชิ้น
ก็กะเพราอ่ะ
กะเพรา
อืมก็กะเพราอ่ะแฮม
น่าพริกน้ำปลาหน่อยน่าจะดี
มันเนาะมันไม่เชิงแบบรสจัด ออกจากมันแบบ
แต่ก็เผ็ดอยู่เขาใส่พริกเยอะอยู่
จะเอาพริกน้ำปลาเหรอ
พริกเยอะอยู่แหละแต่
จะ
ไม่มีมั้ง
ว่า
มีพริกน้ำปลาบอ
ไม่หรอไม่มีไม่หรอคุณว่า
ใช่แมน เผ็ดบ่พอ
ยังไม่พอ
อ่า
ไม่ ก็เผ็ดอยู่แต่อยากได้กระเทียมอะไรอย่างเงี้ย แต่พริกน้ำปลาเขาไม่น่ามีป่ะบาง
เขาบอกเขามีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
หมดก่อนหมดก่อน
เขากำลังทำลูกค้าอยู่ไง
โอ้ยฝนตก
เบื่อเลย หลากหลายจริง
ว่านี่สงสัยจะเป็น ขนาดอาหารภาคอีสานนะแบบส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างตก
อืม
ก็อีสานไงก็เขาเขียนว่าอาหารไทยลาว
ผัดอร่อยกว่าร้านที่เคยกินนะ ร้านนี้ดีอยู่ แต่เขาใส่นี่ด้วยนะ
ขอบใจครับ
เขาเป็น เอาพริก
พริกบ่พอไงเผ็ดไม่พอไง
น้ำปลา
ก็บอกไปแล้วนี่ไง
ไม่ใช่พริก
มี
น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้
ปลาหมึกด้วย
อันนี้เขาใส่เป็นหัวหอม หอมใหญ่
เนี่ยอยากได้พริกน้ำปลาก็ใส่ไปดีเนี่ย
เอาไปเดี๋ยวใส่น้ำปลา
<laughs> มันเค็มอยู่แล้ว
เอาจริงๆนะไม่ได้แย่งพูด
สั่งพริกน้ำปลาแต่เป็นพริกเฉยๆมา
แล้วน้ำปลาอยู่นี่
แล้วก็
น้ำปลาใส่ได้
ใช้น้ำปลาแล้วก็พริก พริกน้ำปลาโอเค น้ำปลาก็ตับปลาหมึก ก็
เฮ้ยบ้านเราน้ำพริกน้ำปลามีกระเทียมมีมะนาว
ไม่พาพริกน้ำปลาบ้านเราก็แล้วแต่เจ้า
อ๋อ
แล้วแต่เจ้าเราก็ใส่พริกน้ำปลาได้แหละ
นี่ไงพริกน้ำปลา เราเลยต้องมาทำพริกน้ำปลาเอง แต่ไม่เราอะอยากได้กระเทียม
อืม
ปกติบ้านพริกน้ำปลาบ้านเรามันจะมีกระเทียมฝานไง
แล้วแต่เจ้า บางเจ้าก็ไม่มี
หมอข้าวแกงอยู่
แต่เขาผัดโอเคแล้วใช้ได้ละ
ฮะ ใช่แม่นขอบใจครับ
เขาผัดอร่อยคนนี้เขาผัดอร่อย แซ่บอยู่
จะบอกไม่แซ่บเลย กุ้งแซ่บมาก กุ้งอร่อย
ไม่มาครั้งนี้ไม่เลี่ยนละ อาหาร มีการพัฒนา
เรากินเมื่อวานเนี่ยข้าวเกรียบกับเฝอมันเป็นไม่ใช่เป็นเจ้าแบบเจ้าที่เขาทำอย่างนี้โดยเฉพาะไงมันเป็นร้านตามสั่ง ถ้าเป็นร้านแบบเฝออะไรเนี่ยจะเป็นหม้อใหญ่ๆค่ะ เนี่ยมา
เอาเนิบๆนิดนึง
ทำอย่างเดียวเขาบอกงี้เขาทำคนเดียว
ไปไหนกันต่อดีพวกเรา ฝนก็ยังตกอยู่เลย สงสัยน่าจะ
ที่นี่แหละ
ไป
ร้านนี้ครับ
อยู่ก็ใส่ชุดกันฝนเลยนะเนี่ย
อันนั้นเครื่องถ่ายอะไร ร้านกาแฟ
อืม
ไอ้ร้านมัน
นี่ลาฟายฮอลิเดย์นี่แหละ ฟายมีเดียนี่แหละครับแอนด์บอลลูเซอร์วิสนี่แหละ
มันน่าจะมีที่นั่งกินเนาะ
ลุงนคร
ร้านไอ้นั่นอะร้านไอ้ข้าวจี่อะ
ก็มีนะแต่ไม่มีร่ม
นั่งชิว
ฝนตกหนักเลยจ้า
ๆนั่นน่ะสิ แย่แล้ว แย่แล้วทุกคนฝนตกหนักเลย
บอ ขอบใจ จะไปเที่ยวอะไรล่ะฝนตกห่วย
นี่เพลงเขมรหรือเปล่า
ไม่ใช่อินเดีย
อินเดียอ๋อ
เออมีร่มไง
ว้าวนั่งเก็บขาภาพอากาศสายฝน
ล่มแม่ค้า
ดีจริงจัง
ปากสั่ง
เอาตรงนี้เปล่า
ยังไม่เปิดบางร้านยังไม่เปิด
มันเปียก
ก็นั่งได้อยู่ไม่แย่หรอก
เดี๋ยวดูไปก่อน
อืม
ดูร้านนั้นมีที่นั่งเปล่า ป้าคนนั้นแกไม่มาขายเว้ย
อ้าว
ขาย
นู่น
นี่ไง
โอ้นู่นนู่น
สบายด
สบายีดี
<laughs>
นี่
สบายดีบะบีที่นั่งเนาะ
นั่งตรงนู้นได้บอก สั่งแล้วนั่งตรงนู้นได้บอก
นั่งอันนี่หรอ
นั่งได้บอก
ได้ไปนั่งข้างๆนี่นี่
อ๋อโอเค
เออไปนั่งข้างก็ได้
อ๋อข้างนั้นเหรอนู่นโรงแรม
ข้างใช่ไหม ข้างนั้นว่าข้างข้างว่าข้างข้างนี่
โอเค
มันมีที่ไหน
โอเค
มีกาแฟร้อนป่ะ
ฟังก่อน
เขาไม่มีกาแฟร้อนเนาะ
ไม่มีกาแฟ
มีแต่เย็นมั้ง
มีเหรออ๋อโอเค
สั่งแล้วไปนั่งเดี๋ยวเป็นให้
โอเค
โอนตินร้อนมีไหมครับ
มี กินร้อนก็มีกาแฟเย็นก็มีกาแฟร้อนก็มี กาแฟร้อนกาแฟมันเป็นกาแฟลาวกาแฟ
กาแฟลาว
เอาโอนตินร้อน ครับ แล้วก็เอาอะไรนะข้าวจี่ป่ะ ข้าวจี่แบบเมื่อวานอะ
ข้าวจี่เมื่อวานก็
มันมีอะไรบ้าง
แฮมเบคอนชีสไข่ผักกระเทียม
นั่นแหละเอานั้นแหละ
เอาหนึ่งอัน แล้วก็กาแฟร้อนหนึ่ง
ครับ
กาแฟ เย็นหนึ่ง
โอ
โอนตินเย็นเอ้ยโอนตินร้อน
กาแฟร้อนมีด้วยเหรอเราไม่ได้สั่งนี่
กาแฟเอาด้วยเหรอ
ไม่ได้สั่งบอบอ เอาโอวัลตินร้อนกับข้าวจี่ ครับ
แล้วไม่เอาเหรอเธอไม่เอาเหรอเครื่องดื่มอะไร
ฉันไม่รู้ ว่ากาแฟมันจะดีไหม
เอ้าไม่รู้
มีกาแฟดาวแล้วไง
อันนั้นอะไรกล้วยทอดเหรอ
มีกล้วยทอดมั้ง เออน่ากินจัง
เออ
นี่ก็มีกล้วยทอด มีเหมือนกันเลย
อ๋อนั่นไงนั่นก็กล้วยทอดปะ
ใช่ไหม
อ๋อนั่งนี่นะ โอเค
ทอดใหม่ๆ
ใช่ไหม อันนั้นอะไรกล้วยทอด
เขาก็ทอดได้ด้วยถ้าเขาจะทอด
เออ น่ากินอยู่นะ อยากลอง
กินกาแฟก็ได้นะ
ไปอุดหนุนไปอุดหนุนไป
นั่นอะไรกล้วยทอดเหรอ
อุ้ย
ก็เหมือนกันนะ
ติดลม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 
อยากชิมเฉย มันคืออะไร
ไก่ทอด
ไก่หรืออะไร
ไก่ทอดเหรอ อ๋อไก่ทอดไม่ใช่กล้วยทอด
อ๋อมันคือไก่
แปลก
ก็อ๋อไก่ใส่แซนด์วิช
ไก่แซนด์วิช
เอ๊ะหรือว่าเรา
เปลี่ยนเป็นไก่อะที่เธอชอบ
หรือยังไงดีวะ เมื่อกี้มันมีอะไรบ้างนะแฮม
ชีสไข่
ใส่อะไรดีวะเดี๋ยว ก็เป็นไก่ทอดก็น่ากินนะ
มันเป็นแฮมไก่นะ
แฮมเบคอนชีสไก่
เบคอนไก่เนาะ
ไก่เบคอนชีสก็มี
เออเอาไก่เบคอนชีสดีกว่า
ก็ไก่เบคอนชีสไง
งั้นเอาไก่เบคอนชีสแล้วกัน
ก็สั่งเนี่ย
เอามีเนื้อไก่ด้วยไหมเหรอ
เออ
ตอนแรกนึกว่าเป็น อะไร
ยังไม่ได้ทำ
เอาไก่เบคอนชีสดีกว่า
อย่าง
น่ากินอ่ะ
ไก่กล้วยร้อนเอิ่ม
ก็เขาไม่มีถ้วย
อ๋อ
อันนี้
ทำได้เขาเก่งมาก
โอวัลตินร้อนนะทุกคนแล้วก็นี่ข้าวจี่นะ นึกถึงซับเวย์เลยทุกคนแบบมันใหญ่มาก แล้วเนี่ย60 บาทอะ คือถูกมากอะ มันแบบดูดิ โคตรถูก เราขอกินอันกลางแล้วกันนะ
เราขอกินอันท้ายก็ได้
อันกลางน่ากินมากเลย ขอบใจครับ
กินจังใหม่นะถ้ากินบ่เบิดแล้วก็ให้ไปนั่งดีๆมันสิตก
กินโอวัลตินหน่อยสิ
ตั้งดูดกินดีๆกิน
หวานเจี๊ยบ
เที่ยวไหนกันคะ ยังไม่รู้เลยเพิ่งจะมาถึง
อ๋อฝนตก
ฝนตก
แย่เลย
ฝนมันตก มาโดนแล้ว
มาเมื่อวาน
ยังไม่กลับยัง
มื่น
สนุก
ครับ อร่อย ว้าวดูสิ ให้ดู
มาโดนคือมานานแล้วยัง
ให้ดูความหนา แต่ชิ้นนี้ก็ใหญ่อยู่นะเอาชิ้นไหนดีวะ คิดเลย
โมเนี่ยอร่อยนะคะอันนี้อร่อยนะคะไม่ใช่ไม่อร่อยอร่อย
แต่อยากกินตรงขอบเหมือนกันนะเพราะได้ขนมปัง
อะโวคาโดกับมะม่วง
อยากกินขอบ
เอ๊ะตกลงจะเอาอันไหนก็คุณ
ไม่อยากกินขอบขนมปังนี้ด้วย
แข็งๆใช่ไหมเอาให้กัดตรงนั้นเลยเดี๋ยวแกกินต่อ
<laughs> มีความอยากกินทุกอัน
มันก็เหมือนกันไหมแม่
ไม่เหมือน
น้อย
มันเหนียว
เหนียวอ่ะ <laughs> เยอะ
ขอบมันเหนียว
อย่างวะ
เธออ่ะกินแล้ว
ทำไม
พูดเล่น
กินหมดเหรอ
ทำไมจะกินเนี่ย
ทำไมมันกินไม่หมดหมดสิ ร่วง ร่วง มันร่วง
ตรงกลางมันเละ
มันร่วงว่ะ หัวหอมมันร่วงมีกระดาษไหม ผมเกลี้ยงเปิดหมดเลยว่ะ มันร่วงอ่ะ โอ้ ดี ฝนตกอากาศ เย็นๆเนาะกินร้อนๆอร่อย
ขอความร้อน หวานแบบ
น้ำเขาร้อนดี เมื่อวานเธอกินไส้ไก่เหรอ
ไม่ไก่
ไม่ใช่ไก่นะเออฉันว่ามันแฮม
แฮมก็มีบนหัวเขาก็มีแฮม
มันเป็นเบคอนไหมหรอ ดู ซอบเลย มันจะร่วงเนี่ย
เยอะหมดแล้วเนี่ย
ไส้ทะลัก กิจกรรมวันนี้คือกินอย่างเดียวนะทุกคนไม่ได้ทำอะไร
ตัวเป้เอาน้องไม่ให้ตัวนะเอายาวไปเลยที่ให้ได้มันเบาที่สุด ที่ฟ้าลงเพื่อยาวเพื่อยาว เวลาโบลืมเอาเกือบอันอีซูให้เพิ่นเนาะยาม
ไปเที่ยวสนุกนะ
เด้อ
ม่วนๆนะเที่ยวม่วน
เปียกเที่ยวเปียก
เดี๋ยวเปลี่ยน
เอาเปียกยาว
คนไทย
ไหนนะ แลกตรงไหน
นู่นตู้ไอทีมอยู่นี่
เดี๋ยวเราตอนนี้เงินกีบเราหมดแล้ว เราก็จะไปถอนตังค์ดูนะว่ามันถอนได้ไหม ใช้บัตร SCB Planet
จ้า
ใช้บัตร SCB Planet ถอนเอานะ
เอาแม่ถือร่มสิ
เปียก อันนี้เรามาที่ตู้ JDB นะ มันมีสัญลักษณ์ข้างบนอยู่ Visa Mastercard Plus สัญลักษณ์ Plus เนี่ยน่าจะได้ เดี๋ยวดูซิว่าถอนได้ไหม
น้ำตกน้ำตก ตู้ ATM หยุดให้บริการชั่วคราวนี่เขียนอ่านเก่งใช่ไหม
อ้าวบัตรค้างเลย
ฮะ
กดผิดบัตรค้าง
ท่านได้ยกเลิก
ค้างเลยชิบหาย
ท่านได้ยกเลิก อะไรอ่ะ
บริการแล้วเมื่อกี้กดผิดไงจะเอาปุ่มนี้ออกมันค้างไง ค้างเลย แปว
เฮ้ย
ไม่ออกด้วย อย่างวะ
ต้องฮอตไลน์ปะ
อะไร
เวน
ATM
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยขอทำใหม่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
เฮ้ย
เอาออกแล้ว
โอ้ย ไปตู้อื่นไหม แล้วทำไมตู้นี้มันปุ่มมันเสีย เอาตายแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ ดูให้ปุ่มมันดีๆหน่อยดิ
สยองแล้ว
อันนี้ support ไหม support วีซ่าไหมอ๋อ support อยู่ นี่ไง บัตรเครดิต support
ข้างบนก็มีเนี่ย แต่มันซีดแล้ว ดูใหม่ไหม
ถอนได้ไหม
ถอน
24 ชั่วโมง
ถอนได้ไหมเหรอ800,000 กีบอะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
Saving account เหรอไม่ใช่
ออมทรัพย์เหรอ
ไม่รู้อะ
saving
No
ไม่เอา receipt อ่ะ
ไม่เอา
ก็ไม่รู้รายละเอียดดิ เอามี ใช่ไหม
ถอนไม่ได้
cancel เลือกผิดเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน ลองดู
เดี๋ยวมันหาว่าเธอ
กดหลายรอบใช่ไหม
ไปเอาบัตรคนอื่นเข้ามา
ไม่ได้
transaction อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เครดิตเหรออันนี้ไม่ใช่บัตรเครดิตเหรอ งง งง
เป็นบัญชีประเภทอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอมันเป็นออมทรัพย์ไง
ออมทรัพย์ก็ saving ป่ะ
เออก็เมื่อกี้ก็ saving ก็ไม่ได้
แล้วอันบนคืออะไรนะ current อะไรนะ
current ก็คือกระแสรายวัน
แล้วมันกระแสอะไรอ่ะ
ปกติมันเป็นออมทรัพย์
ใช่ไหม
ลองตัว <laughs> มันจะออกไหมเนี่ย
ไหนไปดูตู้อื่นเลย
ตู้อื่นที่อื่นก็ได้ใช่ไหม มีที่อื่นนะ มีหลายที่
ถอนมาเป็นหรือ
ไหนอ่ะ
ไปตรงนู้นนะเห็นนะมีนะ
นู่น มีเยอะอยู่แต่จริงๆตู้เนี้ยน่าจะถอนได้ JDB อ่ะแต่ว่ามันปุ่มมันเสีย
มันค้างมาเลยจ้ะ เสียว
เออ
เสียวจริง
แล้ว มันเหมือนเก่าแล้วไง มันจะถอนได้ไหมทุกคนถ้าถอนไม่ได้ทำไงวะ
มีเงินอยู่1,000
ก็ไปแลกเอา
ได้อีกประมาณ490,000 กีบ
ถ้าถอนไม่ได้ทำไงนี้ เงินไทยก็ไม่มีนี้
มี
500 บาท
อยู่ 1,000 1,500ได้1,500ละ
ประมาณฉันก็มีอยู่ประมาณ500-600
2,000ละ
จะรอดไหมคะทริปนี้ ต้องดูดีๆนะว่าเราจะรอดไหม
ถ้าไม่ได้ก็ใช้เงินบาทเอาจบ
เงินบาทยังไงอ่ะก็ไม่มีเงินบาท
คนลาวเขารับเงินบาทหมดไง
ไม่แต่เราไม่มี เงินบาทให้เขาแล้วไง
มีอยู่1,500 ในกระเป๋ามีอยู่ 1,000เนี่ยมีอยู่1,500เนี่ยมีบัญชีเงินสดอยู่1,500ใน ATM
เพราะถอนตังค์ไม่ได้นี่ไง บางที่มันน่าจะโอนได้บ้างนะ
น่าเห็นทางนู้นอ่ะ
นู่น
ทางไหนอะ
นู่น ATM นู่น
ทางนี้ก็มี
ใน
เวสเทิร์นอันนั้นคืออะไร
อามารีไม่มีเหรอลองไปดูในอามารีไหม
ไปดิ
โรงแรมดังน่าจะมี
ตู้น่าจะดีกว่าไหม
เดินเร็วด้วย
ถือโอ้ยอย่างงี้เมื่อยถืออย่างงี้ดิเอามาอยู่ตรงนี้ไม่มาอยู่ตรงนี้ อ่ะเดินไป เดินเดินเดินตรงนู้น
ข้างนี้หรือข้างรถ
ข้างนี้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 
โอ้ยรถ ในโรงแรมเหรอ
ไม่มีมั่งในโรงแรมแต่แม่เห็นว่าตรงแยกแยกอะมีตู้
ในโรงแรมมันต้องมีบ้างสิ
นอนโรงแรมเมื่อกี้จอดรถอยู่ตั้งนานมันเดิน มา ไปไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเดินเขาวิ่งเองอ่ะวิ่งหาร่มเองอ่ะ
เปียกเอาไหม
ไม่ต้องมาแอนแอนเดี๋ยวเมื่อย
ได้มือขวาถนัด
วิ่งหาร่ม
นั่นไง ATM
นั่นน่ะเออนั่นแหละ อุ้ยอันนี้มีไฟฟ้าด้วยทุกคน ชาร์จไฟฟ้ารถไฟฟ้า
ไหน
นี่ไง
อ๋อ ฉันนึกว่าที่กดเขาได้ไฟฟ้าเขาดึง
โลเวอร์ นู่นนู่นนั่นนู่นนะนู่น ATM ปะ นู่นอะ BFL น่ะ
ใช่
ลองไหมทุกตู้เลย
ปรากฏโดนบัตรโดนยึดจ้ะ
แต่ดูปุ่มก่อนนะปุ่มดีเปล่า ถ้าปุ่มไม่ดีก็ไม่เอา นี่นะครับประสบการณ์การกดตู้ ATM ที่ลาวนะ
ที่วังเวียง
ที่ vangvieng นะดูนะว่าเราจะกดได้ไหม เสียค่าธรรมเนียมหรือเปล่าอันนี้ไม่เสียแล้วนี่0 บาท
อืม
ของ SCB Planet ปุ่มยังดีอยู่ไหม
อ่ะดีอยู่อ่ะ
โอเค อันนี้โอเคเนาะ นี่ไงมีสัญลักษณ์
ลองดูนะ
plus ด้วยสัญลักษณ์ plus Visa
โอ้มีปิดมีปุ่มปิดนี้ด้วยนะ
ปุ่มปิดปุ่มปิด ปิดไม่ให้ใครเห็นรหัส
ดูก็ไม่เห็นด้วย
<laughs> คนกดก็ไม่เห็นด้วยนะ
เช็ค balance สิ ขึ้นไหม
ถ้า balance ขึ้นก็มีหวังอยู่นะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
Your bank is not available in this moment. เอิ่ม
หรอ
เอาไงอ่ะ ขออีกที
เอา
เอ้ามันมีนะเดี๋ยวนะทำไมมันมี 2,000
เอาเงินเข้ายังมันก็ต้องมีเงินเข้าก่อนนะเงินบาทเธออะ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง
มีเข้าในบัตรยัง
ไม่มีเงินแล้วมันจะเอาออกได้ไงอ่ะ อันนี้ตึกสร้างใหม่
เรามาดูตู้นี้นะ ตู้นี้น่าจะใหม่หน่อยปุ่มไม่เสีย
จอมองไม่เห็นเลยจ้า
JDB
มองไม่เห็นเลย บัตรต่างธนาคารโดน3%
ก็ต้องต่างอยู่แล้วแหละ <laughs> ได้ไหมนะ
กรุณารอท่า
รอสักครู่
รายการของท่านกำลังประมวลผล
ว้าว แสดงว่าประสบความสำเร็จ
มั้ง
จอไม่เห็นเลยจ้ามืดตึ๊บเลย
ประมวลผลนานจัง
ข้ามประเทศเนาะข้าม
ถ้าทำ ค่าธรรมเนียมจาก การถอนเงินบัตรไม่ได้
อะไรนะ
เครือข่ายขัดข้อง บ่สามารถบริการได้